มื้อนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดหยังยาย
ไปปลูกกล้วยนา ไปปลูกกอไผ่ ไปปลูกหน่อข่า
ไปปลูกกล้วย ปลูกไผ่ ไปปลูกหน่อข่า ไปกันเลย ไป
จับไปเด้อ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวเด้อ นั่งอันนี้ก่อน
โอ้ย ฮอดนาบ่เนาะ โอ้ย ฮอดนาบ่นี่ เอาจับดีๆ จับดีๆ เด้อ
นั่งไว้แล้ว
โอเค เอาจับดีๆ ไปแล้วเด้อ
เป็นอีหยัง รถติดลมบ่
อันนี้ว่าเป็นตลอด ขี่ซาเล้ง
เปลี่ยนรถขนส่ง
เปลี่ยนขนส่ง เกือบพายายปีนท้องเมื่อกี้ ป๊าด หน่อกล้วย ขันหมากมาแล้ว หักซะเนาะ ไปเลย
บ่กล้าขึ้น
ยายขึ้นตรงนี้
เกินซ้าย มันสิล้ม
มันบ่งอยดอก ขึ้นเนาะ เจ็บขาทางนี้เนาะ ไป พร้อมไป
พร้อมแล้ว ไปเลย
จับดีๆ เด้อ
โอ้ย เป็นหยังพากูไปดีๆ
เอ้า รถฟรีแล้วบัดนี้ ไปสิงหาน้องน้ำ เอา เอา โอ้ย เอา เอา
ไปบ่ได้ที่บ้าน
เอา ฟรีแล้วบัดนี้
มันหนักยาย
โอ้ย โอ้ย มันสิคว่ำนี่ซาเล้งนะ โอ้ย
ไปเบียน